มื้อนี้บ่หลายปานใดเนาะ
ถุงจักพันมื้อนี้ถุงจักพัน เศร้า
อืม
สาวไปเลยสองสี่หกแปดสิบสองสี่สิบหกแปดเศร้า สองแสนสองแสนสาม เอาใส่เมื่อมือนั่น
อ่า อ่าสี่สิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ อืม
ไปอีกบัดนี้ของไผอีกมา ของไผ นี่บ่
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ค่อยๆค่อยเลือกเอา
อู้เสืองามแท้นี่เนาะ
เดี๋ยวเด้อสิ จกออกมาให้
อ่า อันนี้เสือนุ่งไปดอง โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ โอ้ยคุณไปเท่าชิโร่บาดนี่ โอ้จ้าจ้าเออเหยียบตีนเออ ใจเย็นใจเย็น มาไม่เท่า เสือ โอ้ยโง่โง่ อืม เอาเสือของฝากจาก ป้าแม่นางวิเพิ่นเอื้อยแม่นางวิเนาะ
เลย สบายดีเด้อ
คืองงเงงมาก
งงมาเง่ง มางงมาเง่งแล้ว
แท้เอมี่ได้จ้ะ โอ้ตื่นอยู่
นี่ยังบ่ตื่นหรอกมาเอาไหม อ่ะ เออเฮ็ดแต่แก่ยังพอแก่ยังตา
ไม่ไล่กล้วยมาให้แล้วกล้วยเด้อ
ย่างบ่
อะไรพอครับ ยังโตน่ะ
ใจป้าก่อนลูก
ขอบใจป้าไว้
ใจป้าก่อน
โอ้ยถึกพ้นถึกพ้นถึก
ใจเด้ อก้มหัวงามก้มหัว
อืม
พ้นลูก
งามนี่
ไหนยังวิน
เงินไม่ใช้นี่
โอ้เงิน
ไพ่ให้ไพ่ให้ โต้ว่าขอบใจเลย เออป้า
ป้า
เอาให้ได้ก่อนให้ได้เอาให้ได้
ให้ได้ก่อนลูก
ขอบใจ
ขอบใจงาม
ขอบใจแม่ละลายเด้อทู
เอ
เอออยู่
อขอบใจ
ดีบีแห้งเอาขอบใจ
ดีไหมแห้งขอบใจขอบใจ
ใจ อ่าซื้อเค้กให้หลาน
ขอบ โอ้ซื้อเค้กวินเนอร์
ใจเด้อแม่เด้อเราจะฝากเงินซื้อเค้ก
น้อย
ให้วินเนอร์สาขอ
ถุงของเจ้ายาย สองถุง
เต็มรถอาญะบาทนี้พี่น้องเลยเนาะ เงิงเกิ่งเด้ง เห็นแท้แรกรถบาทนี้พี่น้องโอ้ยหันกล่องมาทางนี้บาทนี้พี่น้องเนาะ
เจ้าต้องไปเสริมเนตรเด้อนี่ มื้อนี้ต้องเสริมเนตรเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สบายดีสบายดีทั้งเบาเคยล่ะพี่น้องทั้งลุงจันทร์ ตอนนี้กำลังเบิ่ง อ่า
เดี๋ยวเพราะว่าเบิดแล้วเนาะ
เพิ่นมาขายหน่อไม้พี่น้องเลยเนาะ อ่า โธ่
เอาเอาเอาสักครู่สักครู่เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเลยหา
อืม
ถอยให้ลูกเอ้ย
ฮะ
สิมีหมูใส่
สบายดี
ไปดี
สบายดีอายะ
เออ
โอ้ยมายามใดก็งามยามนั้นเนาะ เออโอ้ยเขินพี่น้อง <laughs> ใช้ของเจ้า
คนคนเฒ่า ไปยัน
มื้อนี้บ่หลายปานใดเนาะ
ถุงจักพันมื้อนี้ถุงจักพัน
อ้าว
เศร้า
อืม
เศร้าไปเลยสองสี่หกแปดสิบสองสี่สิบหกแปดเศร้า สองแสนสองแสนเศร้า ซอยกันเด้อเฮา
หันกันเนาะ
เออ
มีจะ
มื้อกับกับมื้อนี้บ่จัน
แม่น
เอาผ้ามาอยู่บ่
เอามาอยู่
ผ้าน้องอันน่ะน้อง อาเบดเนาะ
เออ
เพราะว่าทางเมตุ้ยเพิ่นมื้อนั้น
อยู่ไสเนาะบัดนี้
เอาแยกออกเมื่อแล้วมี ผ้าเพิ่นอยู่ในอยู่ เออ เออ
คือบ่เห็นอะไรเด้มองเลย
มีรางวัลมาให้ ว่าเอาตรงเพิ่นเอาใส่เมื่อมื้อนั้น
อ่า
โอ้ย ญาติพี่น้องเยอะน้อง
รถกระลายเนาะ อืม อายะเราเมื่อนั่งล่ะพี่อาเบด
นี่ อันนี้บ่ผ้าเจ้าบ่
อาเบดอาเบด
มาพี่มาพี่เอ้า
แม่นบ่ฟ้าเจ้านี่ ฮะ โอ้ยฟ้าจะขายหน่อไม้มื้อนั้นเนาะ
เออ เอา
จนลืมผ้า
เอาใส่ซีเพิ่นใส่นี่เนาะ
แม่นยางใส่กระสอบแล้วก็เฮาก็เอาขึ้นรถเลย
แม่นบ่ กระสอบ นี่ไอ้ เพิ่นเห็นเนาะก็เลยเอามาคืนเจ้าเอา เออเอาเอาพี่น้องเอ้ย
<laughs> อืม
ใส่มาบุญเพิ่นมีหยังนั่นถุงหมอลำ
นี่แหละถุงมะลำเลยพี่มามาแลกไอ้หน่อไม้
เออ
เนาะ
แลกบ่
แลกบ่ แลกก็หน่อไม้บ่ บ่แลกบ่เอาเงินบ่ เอ้ย
พี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเนาะ
อ่า ก่อนกลับบ้านพี่น้องวุ่นกะ เสื้อผ้าที่ว่าพ่อแม่เพิ่นฝากมาที่เวียงจันทน์นั่นแหละเนาะก็เลยยังเหลืออยู่ บุญก็ตั้งใจเนาะตั้งใจว่าสิมาแจกให้น้องๆเพิ่น บ่ที่ขายหน่อไม้น้ำมันอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคนดูคนมันขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาก่อนอื่นชื่อหน่อไม้น้ำเพิ่นก่อนซะพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยป้านี่ก่อนฝากไปก่อน
เครื่องเขา
เอา จังไดโค้งเท่าไรบาทนี่
ยายของเจ้าบ่นี่
เออ
สองถุงนี่บ่
สามทง
โอ้สอง
อืม
สี่สิบพันเนาะ
อ่า
เด้อมีเงินอยู่เนาะคุณเจ้า
ของต้นนี่ของไผนี่
ในของเฮานี่ชอบ
ของเจ้าบ่
เออ
สี่สิบพันบ่นี่
เออ
อ่าสี่สิบพันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ
ใส่อีกบาดนี้ของไผอีก
มันไปไม่หน่วย
มา ของไผ นี่บ่ ของเจ้า โอ
โอ้ยเหลือเงินจำนี่พี่น้องเอ้ย
้ นี่
ปวดโพเนาะ
เนาะ แล้วของไผอีกยายของยายดิ
เอาเศร้า
ตู้
เศร้าแล้วก็สามสิบสี่สิบ อ่าโอเคขอบใจอย่าฝ่าเมื่อเด้อยืนถ่าก่อนเด้อเดี๋ยวเขาสิมีแนวหายอยู่
ขอบใจเด้อ
อ่ามาของผู้ใดบาทนี่
ยายบาทเดียวบ่คนสิบ่งงอีกบ่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
นี่ของใครทั้งนึง
ของเจ้าท้องหนึ่ง จะมีเงินทอนมาลูก
นี่ของแม่ลูกเอ้ย
เอออันนี้ของเจ้าสองถุงบ่
ยากแต่ว่ามีเงินทอนนี่ละบาทนี่เป็นไงเนี่ย
อ่าเก็บเลยเด้อ เก็บเลยเด้อ
บ่เพิ่งบ่เพิ่งมีแลกบ่ มีเงินหน่อยบ่
เอาเงินนี่ซื้อก็ได้ป่ะ ฮะ เอาเงินบาท
เดี๋ยวอันนี้ของใครก็
โดยของเฮานี่ลูกเอ้ยของ
ของเจ้าเนาะ อันนี้ของไม่เท่า
โดย
ชิบพันบ่ไม่เท่า
ไอ้เช้าอ่ะลูกเอ้ย
ชาบ่
นี่เด้
เอาของไม่เท่าชาพันเด้อ
สามพันเนาะ
อ่า
ขอบใจ
อืม อันนี้ของใคร
มามาเกาะของแม่มามาเกาะ
ทงละซาวเนาะ
เจ้าครับ ของเจ้ากับผู้นี้เด้อ
ของเจ้าจักทงนั่ง
เจ้า เอ่อ
ตัวนี้บ่
สามสิบให้ผู้นี้เศร้าเด้อ
ตัวนี้
โอเคพันกันเอาเด้อ
แต่ของไผอีก
นี่โอเคสองคน
ตัวไหน
เพราะว่าเงินน้อยบ่มี
แปดสิบ อืมเนาะ แม่นบ่แปดสิบบ่สี่ถุง
ทอนมาเลย ทอนชิป
อ่า ทอนเช้า
ไหนบ่บุญซื้อเบิดได้บ่
ซื้อบ่ล่ะ
โอเคโอเค เออ
ทอนชาวพันเฮาให้ไม่ตู้เด้อ เงินทอน
โดย
ให้เจ้าชาวพันอีกเด้อ
โดย
ไปซื้อ อ่าผู้เขี้ยวพี่น้องเลย
พ่อกับแม่เพิ่นบ่ได้มีขายบ่มื้อนี้
น้องครับ
ภูเขา โอ้ ภูเขาบ่มีหน่อไม้ซ้ำมื้อนี้พี่น้องได้หลายบ่ข้าวเจ้า
พี่มาพี่หลาพี่มาพี่ไปยื่นพี่ไว้
เดี๋ยวพี่
ไอ้มีเสื้อผ้าให้ไว้
ใกล้กันนึกว่านี่เนาะคือย่านแท้
อ่า <laughs>
ฉันบ่เอาผ้ามาคืนเด้
เออ เนาะ
เนาะ
เออ
ลักไปเลยได้ข่อย
ผ้าเล่าเข่าซ้ำได้พี่น้องเลยเนาะ
เอาไปจักต่อ
อ่า เจ้าชื่อเอาว่าผ้าน่ะ
<laughs> มาคืนนี่เด้อ
ตีเอาบ่ ชื่อบ่ อืม เบิ่งเช้าเอาหน่อไม้ขึ้นรถก่อนเนาะ เอามา
ไอ้พ่อช่วยจะเอาพ่อช่วย
มามาหิวซอยข่อยแน่มา
มามา
หิวซอยกันแน่
อ่าขึ้นรถขึ้นรถ
คุณน้อยนี่ชื่อเด้ตู่ จันดา
ครับ
โอ้จันห้า
อ่ะตั้งไว้เด้อมันจังบ่เฮีย
จันท่าคนเดิม เต็มป่านี่พี่น้องเอ้ย ฮะ
อืม อืม
เอ้าเนาะโอ้เฮียแล้วว่าเนาะ มันเฮียได้ข่อย ไปได้เราไม่ตามหลังรถคันนี้เด้อ
อ่า โอ้เปื่อนละ อืม
เอาเรียบร้อยเบิดเนาะมื้อนี้เนาะ
หมดแล้ว
เบิด
มามาเบิ่งสูตรก่อนเฮาลงจานบาทนี่ เบิ่งเบิ่ง
มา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 
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ค่อยๆค่อยเลือกเอา
อู้เสืองามแท้เนาะ
เดี๋ยวเด้อสิ จกออกมาให้
อ่า อันนี้เสือนุ่งไปดอง
ฮึ คือสีโอ้โหจัง
อ่า อืม เดี๋ยวนำบาเบิ่งให้ก่อนเด้อ
เสื้อ งามเลยนี่
เอานี่ นี่
เอากันเด้อ
ไปเอาเกียร์เอาไปเอาเนื้อ
อึ๊บ
อ่าเอาออกไป
ละออนไลน์
จะพาพูดอะไรจะพาน้าบ่าวเจ้าออกให้ น้าบ่าวเจ้าออกให้เด้ออย่ายากกันเด้อ
เอาแม่น้องเอา
อ่า เอาสิ้นนะ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ โอ้ยคุณไปเท่าชนะบาดนี่ โอ้จ้าจ้าเออเหยียบตีนเออ
โอ้ยลูกเอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เอาลูกเอ้ย
มาไม่เท่า เสีย
โอ้ยงงง
อืม
โอ้ยยังไงนี่
เอาเสีย
เอาลูกเอ้ย
เออเอาเอาไว้เอาไว้เฮ็ดนั่นนี่เพื่อนก็ได้
ยังเพื่อนลูกเอ้ย
เอาแม่เอา เสียใส่แม่เอ้ยเสีย งามๆเด้อ อืม
อันนี้
มาแล้วบาทนี่
เออหมดแล้ว
อืมบัดเหลือแต่กระเป๋าเปล่าบาทนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ยเฮ้ย เอาเอาไว้ใส่ลงไป แป๊บเดียว
เอาทงยางมาใส่น้ำไม้ มันใส่น้ำไม้เอา
แต่นี่เรามาเบิ่งกันดูให้ได้อย่างนี้นี่
ได้ยังแน่นพยายังแน่ถือใจอยู่บ่ บ่ได้ช่างบ่ทันหมู่บ่
ใส่เบิ่ง
อาก้อยเบิดเรียบร้อย
ใส่เบิ่งแน่
อืม
ใจลูกเอ้ยขอบใจลูกเอ้ย
อืม
เออ
ใช้น้องน้องน้องได้ยังวะพี่อาเบดอาเบด มาให้น้าบ่าวพวกเนี่ยจะได้ยังอ๋อได้ชุดงามแท้นี่ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ยใช่ใช่เอาพี่เอาพี่ เสื้อลูกไม้ย่างคัก
อืม
ลองสวมเบิ่งหะ
ลองใส่เบิ่งดูเอาง่ายเอาง่ายเอา
ลองสวมเบิ่งลองใส่เบิ่ง โอ้ คักอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ
นี่ก็งามเลยเนาะเป็นแฟชั่นเด้
เออเป็นใส่มากกับเด้อเดียงดังแล้วบาทนี่เนาะ เออเอาไว้ใส่ไปงานบุญงานศีลเด้อ
ผ้ามาคืนเพิ่น
เออ
ผ้าจะขายมื้อนั้น
พากันได้เพื่อโตสองโตปันกัน อืม
ยายเพิ่นได้ได้หยัง
ยายได้นี่เชื่อ รู้ว่าเราใส่ได้หรือบ่นี่เสือเบิ่งยาย เอ้า
นี่
โอ้ได้อยู่เนาะ เออ มีผัวอยู่บ่ยายเจ้ามีผัวพอพอมาใส่คุณตา
พออยู่เฮือนเท่าแล้ว
เออเอาให้ ให้พอใส่เด้อนี่เด้อ
โดย
เออผมมาฝากผัวเนาะ เออ เจ้าบ่ไปหาเองหน่อไม้น่ะ
เออหายเอง
เอ อ เห็นหุ่งเนาะเจ้าก็เนาะ
โอ้บ่เห็นก็ บึ้ง
งุ่มไปนั่นนี่บ่
เออลูก
เออสั่งบ่ย่านงูเงียบเกี่ยวกับปลอมแท้
มาได้ลูกลูกมาตาย
อืม
ทำเอิก
อืม
ไปห้าเอง
เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเมื่อได้ยายเด้อบัดนี้เด้อ
ไป แต่ก็เราพักก็พาก็ระบาดพี่น้องเลยเนาะ
ใจหลายๆ
อืม
เนาะ
ใจลูกเอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
เดี๋ยวไว้รอบหน้ารอบในถ้ามีเสื้อผ้าอีกเสื้อมาแจกให้อีกเด้อ
นี่เอาไว้ใส่คือเก่า
ดีไม่แห้งลูกเอ้ยอยู่ดีไม่แห้ง
บ่ได้
เบิดแล้วแม่ตู้เอ้ยมื้อหน้าเฮามีแล้วเฮาจะมาให้อีกเด้อ
อ่า
บ่ทันเขาเนาะ เออมาช้าโพดพี่น้องเอ้ย ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มใส่
เออ
เออ
หน่อย
พี่น้องเอ้ยเนาะเอา
ได้บ่หลายปานใด
ทางบ่าวบุญเองก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ได้แจกจ่ายเสื้อผ้าและแพรเนาะทั้งพ่อ จากเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ย อ่าเฮาก็ได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพ่อเด้อเนาะบ่สุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งครอบครัวที่ส่งเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะ เอาถ้าทางท่านใดได้รับได้ชมก็อยากบริจาคเสื้อผ้าเนาะ
ที่มาน กูมูอีกพี่น้องเอ้ย เนาะ
อ่าอยากร่วมทำบุญก็ยินดีพี่น้องเนาะทางบุญก็สิมาบริจาคให้พี่น้องเอ้ยเนาะได้บุญได้กุศลนำกัน แห่งฤดูนี้ใกล้สิฮอดยามหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายามหนาวใกล้สิเข้ามาแล้วเสื้อผ้าหน้าแพรมันก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ค่อยได้ใส่ ถ้ามีเสื้อผ้าหน้าแพรมาใส่ก็โอ้คือเห็นล่ะพี่น้องญาติกันอยู่เงียๆเนาะ
กินกล้วยลูก
อยากกินกล้วย
โดย
โอ้
อย่ากินกล้วย
อยากกินกล้วยบาดนี่ เออกล้วยสุก บ่มีซ้ำเนาะ
รีบก็ได้
มีบ่เบิ่ง อ๋อ กล้วยเน่าตัวนี้เอาตัวใหม่ๆนี่
มันบ่สุก
อ่า
บ่สุกใหญ่
เจ้าบ่มีกล้วยบ่ยาย
บ่มีนะลูกเออ
อืม
กล้วยสุกมันทับกันอยู่เลิกช่ำ
เนาะ
หนักแรงแรง
เขาจะมาแล้ว
เอาปันกันเด้อสองคนเด้อ
เออให้ไปให้ไปลูก
ปันกัน ปันกันเด้อ
เออ
เออเฮากะเพิ่นให้
เออเออขอบใจลูกเอออยู่ดีไม่แห้งลูกเออขอบใจ
อ่าขอบใจขอบใจ อ่าอ่าอ่า ปันกันปันกันยาย
ให้
มันจะบ่ปิวบ่
ยัดเข้ากะโหลกก่อนเนาะ
เออเอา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 เต็งไว้เนี่ย
เออสบายลูกเออ
โอ้ได้ทำกล้วยผู้ยายนี่เนาะ โอ้บ่กินได้ยายเด้อ เออ บ้านบ้านนี้ โอ้เบิ่งเบิ่งน้องๆเพิ่นก่อน ถามมึงสอบถามมึงกันแต่ละคนได้จักพันมื้อนี้
อืม
อ้าว
นะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ เรียบร้อยบาทนี้ โอ้เอาขอบใจทางเบาเคยหลายหลาย เอ่อ
เดี๋ยว
กำลังเดินทางกลับบ้านเนาะพี่พี่น้อง
หายไปในพริบตาเลยเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
เต็มไปเลย อืม
ได้จักพันเจ้ามื้อนี้
อืม
ได้แค่หนึ่ง
แสนหนึ่งโพ
อืม
อู้
ไข่ได้สิบฟันหมดมือ
ปั๊บมักสิบโลดนี่เนาะ
หมดมือเลย
อ่า
เออเบิดมือได้แสนหนึ่ง
เออ
อ๋อผู้นี้เด้
ฮะ
เจ้าได้จักพันมื้อนี้
สามพัน
เก้าพัน
โดย
อืม
ปั๊บมาหาผู้นี้พี่น้องไงมา
บักสิบบ่ได้วะ
บ่ได้ได้ผู้นี้เนาะ
ผู้นี้เด้ผู้นี้เด้
ผู้นี้น้อยนี่
สามสิบ
โอ
โอ้
้
ปั๊บ
ประมาณห้าสิบ
อืมคนนี้ได้ลูก
<laughs>
เก้าพัน
ได้สามพัน
ชาพัน
โอ้ได้บัวหลายเนาะแต่ละคนไม้ดอกไม้มันอยากเบิดเนาะดอกไม้เนาะ
โดย
เนี่ยอึดแล้ว
โดยโดยมื้อหน้ามาหามาอีกแล้วลูกเนาะ
อืม
โดยขอบใจเด้อ
อืมขอบใจขอบใจขอบใจพี่น้องเลยเนาะ
เออ ไปไปกลับบ้านไป
ไปซะเฮาก็จะได้เดินทางก่อนบาดนี้พี่น้องเลยเนาะ เดี๋ยวจังพบพ้อกันในทางเนาะ คือทั้งเพื่อนทั้งชาติบาดนี้พี่น้องเลยเนาะ ไปพี่น้องเลย อ่าเปิดคลิปเปิดภาพออกมาบาดนี้พี่น้องเลยเนาะ
มาดึงเชือกเนาะ
ทางวินเนอร์ อ่าใช้ลุงเฮิมอยู่
มันคือสมอยจะมีอยู่แท้
เมียลุงเฮิมอยู่เพื่อนบ่ อืม เฮิม อืม
พี่พูดเนาะ
เอ้า ผมงงเงงมากแล้ว โอ้ย
มามาหาของฝากนี่ มาหาของฝากมาหาของฝาก
ของฝากจาก ป้าแม่นางวิเพิ่นเอื้อนแม่นางวิเนาะ
เลย สบายดีเด้อพี่น้องไอ้แมงเนวก็ได้
ไปไปไป
เฮ้ยเห็นเราออกมาก็เราไปทางไหน โอ้บุกเขาเลย อ่าท่านได้หาอนุญาตกับบุกแล้วแหละ
เอาเถอะละ นักเนาะ กล้วยเรื่องไว้เนาะแบ่งกันคนละเครือ
เลย
ทาง ลุงเฮิมเครือหนึ่งแล้วก็ให้ทางบ่อเชียง
อืม
ฝากไว้ให้น้องเปลวเลย เอ้า
เฮ้
บายดี
ย
ลูกงงงิงมา
งงมาเง่ง มางงมาเง่งแล
ใช้เอมี่ได้จ้ะ
ยังบ่ตื่น
้ว
หมดตื่นอยู่
นี่มาตื่นว่าอากาศดีช่ำนี่คึมคึมช่ำ
ได้กล้วยมาฝากบ่
อืม
ไอ้กล้วยมาฝาก
ใจได้ไร
ป้านั่นป้าแม่น้องวีเพิ่นฝากให้ทีมงานเด้อว่าซั่นให้เบาลุงเฮิมเบาเชียงเบาบุญมันป้า
อ๋อ
ของแม่น้องเปลวฝากให้ในกันนี่นะเด้อเพิ่นไปอยู่เพื่อนกายมาเมื่อกี้นี่
เลยเลยขอบใจได้ไร ไปข้างนอกบ่บัดนี้
อ่า
ข้างนอก
ไป ออกนอกก่อนไปเยี่ยมตู้ก่อน
อ๋อเยี่ยมตู้
อ่า ไปซะ
ขอบใจได้ไรใช่ไหม
เด้อ เด้อเด้อเด้อ
เดี๋ยวเอาเอาเอาเพกันนะลูกลืม
<laughs> ใจ เอ้
ไปเกลืออยู่
ย ลืมแพ้ลืมแพ้
อืม อ่ะเป็นยังไง
แพ้เพิ่นนั่นมือแต่ลืมแพ้ไปกินปลา
อืม
เราอุ้มลูกแล้วมาไปตุ้ยเอาแพ้ให้
อืม
เราอุ้มลูกแล้วมา
เอาไปให้อยู่ลูกไม่ได้ไป
ด
อืม
เกลือ
ี โดยจ้ะ
เลย
ใจ
<laughs>
เราวิน่ะ
ใจเด้อนะนะ
บูดแท้นี่
แข็งแรงดีเลยบ่
แข็งแรงแล้วว่าเป็นไงโอเคเลย
โอเคแล้ว
อ่าใครดอกเนาะ
อืม
เออ
เอาไม้เอาไม้ตั้งไม้
เอาเอา
เราวินเนาะ
<laughs> เออ
ทำไมมาวิน
เอาไม้เพิ่นมาสำนี่นะวิน
เออ อืม
บ่อยากให้เฮาเลี้ยง
ตั้งใจเอาไหมเนาะ
เออ
เดี๋ยวลุงเกิดมาเอาไหม
<laughs> ไปเดี๋ยวเพิ่นลงมา
ไปใช้มันสวยเลย
เดี๋ยวมันสวยไป
เลยเลยเลยขอบใจ
เออเดี๋ยวเพิ่นลงมาหลังเพิ่มกับพี่น้องไป
อ่า เอาเลยนี่ยัง
จุกตื่นหรือบ่จุกนี่เนาะ
จู
จุกตื่นหรือบ่จุก คนทางครับพี่น้องเนาะไปหับกับรถกับล่างก่อน ไป รถก็ยังไม่ล่างเลยพี่น้องเนาะ ผมมีเวลาล่างรถบาทนี่ ตื่นมาก
อ้างรถได้คือมาอยู่หัน
ล่างพอมันมีแห้งเลยพี่น้องเนาะ เป็นทิศเลย
ตึ้ม
อ่า
เอา
วินเนอร์จะไปใช้ลูกมานี่
สบายดีปะลุงเลยตี้สบายดีแค่
แค่ไป birthday happy birthday to you ไผ
โอแมนวิน
ครบรอบสองป
หนึ่งปีหรือสองปี
ีพี่น้องเอ้ย
บอกปะลุงในหนึ่งปีหรือสองปี
เรียกชองยังมันเรียกชองยัง
บอกปะลุงเนี่ย
กบ
เอาบอกแม่นเอาตัวมันออกเด็กไทยนั่น
เรียกไทยเรียกหยัง
แม่ลูกแบ่
แม่ เรียกแบ่บ่ แบ่
แม่บอกลูกบอก คักแน่บอกว่าลูกในคักแน่
เรียกแบ่
แล้วเมื่อคืนนี่
เรียกแบ่กับสามหาเจ็ดหาได้พี่น้องเด้อ
แม่ถามว่าได้ยังสิออกกบ
อืม
แม่ว่าว่าเอาตัวมันสิออกรถเลยลูกเอาตัวมันสิออกนี่ว่ะ
อืม
คือ มาว่ะ
อืม
มาคำเดียวเลยเลยป่ะลุงไง
อืม
เพราะว่ากบนี่เป็นเป็นอันนั่นของเพิ่นนี่แล้วกบนี่แต่ได้มา
อืม
ได้ก็ออกมาดีเนาะพ่อบุญเนาะ
อืม
โอ้เสียดายซื้อบ่ทัน
ซื้อน้ำมาทัน
มาวิน
อืม
แม่ว่าแม่ซื้อเค้กใหญ่ให้ว่ะบอกเลขแม่แน่ว่ะ
อืม
มาแล้วคำเดียวเลย มาเบิ่งถามพ่อแม่นเด็กมาออกอะไร
มาออกเลย
บ่ทัน
อดทันชับ
เอ๊ะมาวิน วินเนอร์สิไปไสอะ Happy birthday ให้ป้าลุงพังแน่
Happy birthday to you อ่า
เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดอะไรก็เฮ็ดอะไรก็ ได้ป่ะนี่เป่าป่ะนี่ บ่แม่นเป่าไหม อู้
โอ้แค่บ่ได้เป็นจักอัน
ใช้ทูโอสาธุปูอะไรนั่นน่ะ โดยสาธุปูเลย
สาธุปู
ปูเอ้ยวินเนอร์ชองปีแล้วจ้ะ
อืม
ใช่ดิ ตู้ยาอยู่เพื่อนบ่ อยู่เพื่อนบ่ นี่
ยืมกันแล้วเนาะ
อยู่เพื่อนบ่
อึบ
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 อึบเอาน้ำใหม่ให้ตู้ยาก่อน เนาะ เอาน้ำใหม่ให้ตู้ยาก่อนนี่ นี่ อึบ
ไป
จึบ
ลง อึบอึบ ฝนก็ตกแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวก็สุกเต็มหน้า
อ้าผลมาแล้วผูกพวน
อ่ะ หน้า
ได้บ่ เอาลงเถื่อแล้วนั่นก็ได้แล้วยังมาเอาไหม อึบ อ่ะ ชึบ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 
ยังเด้คนเฒ่า
<laughs> เออเฮ็ดแต่แก่ยังพอแต่แก่ยังตา
ไม่ไล่ก็กล้วยมาให้แล้วตัวเด้อ
แม่น้ำไม้ไล่เพิ่นเอามาคืนนี่ เอ้ยของยาไว้ให้เรานี่ก็ได้ แล้วให้เรามาเมียนเราจะบ่ต้องหิวมา ฮึบ เออเห็นเพิ่นอยู่ห้องเฮียนอยู่ใหญ่ ย่างบ่
อะไรพอครับ
<laughs> ย่าเอ้ยเราจะเอาไว้เด้อนี่น่ะยัดงัวกิน อึบอึบ บอกอันป้าอ้วนนายบอกมอออนแน่มื้อแรงน่ะ
เด้อ ฮะ
โอ้ ไปอีกแล้ว
ไปอย่าไปอย่าพลาดนะ
นี่ อ่ะ
ฝากเงินซื้อเค้กให้หลานก่อน
โอ้ยก็ยังสิไปอยู่ป่ะ
ฝากเงินซื้อเค้กให้หลานนะ
เอา
ของนายอ้วน
อันนี้ซื้อเค้กให้หลานตัวนี้
อย่า
โอ้
นะ
ย
ซื้อเค้กให้หลานข่อย
ให้ได้ก่อนให้ได้ก่อนให้ได้ก่อน
เห็นได้ก่อนลูก
กินยังโตน่ะ
ใจป้าก่อนลูก
ขอบใจป้าไว้
เห็นได้ลูก
ใจป้าก่อน
โอ้ยถึกฝนถึกฝนถึก
ใจเด้ อก้มหัวงามๆก้มหัว
อืม
ฝนลูก
งามๆก้มหัวใจ
ถึกฝนไม่ได้เผาห้อนเฮือน
<laughs>
ใจเด้
นะวะ
อจ้ะ
เออ
ไอ้โต้มาลูก
มึงเนี่ยแต่งตัวหล่อนะแม่
โอ้โห แต่งตัวหล่อจังเลยเนี่ย
อืม
แต่งตัวหล่อจะกินอะไรเนี่ยกินอะไรครับ
อยากไปน้ำนอก
เฮ้ยอย่าไปไปลูกไป
เขาจะว่าอยู่แล้วอยากไปหาน้องไปหาน้อง
อื
อืม
ม
<laughs>
แม่น่ะใครวะ น่ะ
เอา
เพื่อนชายเพิ่นสิไปต่ออยู่ท่านเขาเลย
เนี่ย ทิ้งค่ะทิ้งค่ะ ยังนี่
ไหนยังวิน
เงินไม่ใช้นี่
โอ้เงิน
ไพ่ให้ไพ่ให้ โต้ว่าขอบใจเลย เออป้า
ป้า
ป้าตู้ โอ้โห
อืม
บางทีมันจะหักมันจะขาดเลยลูกเห็นอะไรลูกเห็นอะไรเอาลูกเห็นอะไร
โอ
เออเออขอบใจ
้ อ๋อได้เงินแท้วินมื้อนี้ได้เงินจากป้าห้าร้อยบาทบ่
เอางัว ป้าผุนป้าผุนซื้อเค้กให้ป้าลุงเอ้ยซื้อเค้กให้หลาน
อ่า อ่านี่แม่ทวรัตน์ก็ฝากมาให้คือกัน
มามามา
วิน
ฮะ
แม่ทวรัตน์ฝากเงินมาให้นี่
ฮัน
นี่
ฮัน
โอ
โอ้้
เงิน
เงิน
นี่แม่ทวรัตน์ฝากเงินมาให้อ่ะนี่
เอาให้ได้ก่อนให้ได้เอาให้ได้
ให้ได้ก่อนลูก
ขอบใจ
ขอบใจงามๆเอ
ขอบใจแม่ละลายเด้อทู เอออยู่ดีไปแห้งเอาขอบใจ
อขอบใจ ดีไหมแห้งขอบใจขอบใจ
ใจ อ่าซื้อเค้กให้หลาน
ขอบ โอ้ซื้อเค้กวินเนอร์
ใจเด้อแม่เด้อเนาะจะฝากเงินซื้อเค้ก
เนาะ
ให้วินเนอร์สาขอให้แม่อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่เด้อเนาะให้น้องวินเนอร์มาสำไรก็ให้ไหลคืนแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้
อืม ต่อ โดย
อเนาะวินเนอร์ สุขกายสบายใจเนาะลูกเนาะ
อ่า อ่า
เฮ้โอ้โหวินได้หลายแท้
ทางแม่ทวันรัตน์เพิ่นฝากมาเพิ่มอีกพี่น้องทั้ง
โดยขอบขอบใจ
อ่าเคสแม่น้องวิน้ำแน่สามพันพี่น้องเอ้ยไว้ซื้อ
โดย อ่า
หันซื้อนี่ไว้ให้แม่น้องวิเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยทั้งแม่เพิ่นกะ
โดย ไอ้ขาได้ดูละขาได้
อ่าเอื้อเพื่อเพื่อแผ่เนาะช่วยเหลือทางครอบครัวแม่น้องวิเพิ่น
นี่นี่นี่มันจะขาดแล้ว ขาดแล้ว
มาตลอดพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้แม่เพิ่นได้บุญกุศลนะแม่เด
เอาไว้เด้อเด้อ เมื่อหยอดเมื่อเมื่อหยอด้ปุ๊กเด้อ
อ ขอบใจอยู่สิลูก
ขอบใจขอบใจใจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แม่
ขอบคุณครับแม่ เอาดู
แม่ทวันรัตน์ ดีๆลูกดีๆแม่ทวันรัตน์
ให้ดีๆให้ดีๆให้ดีๆขอบใจก้มหัวงามก้มหัวงาม
โอ
ขอบคุณคร้
ขอบคุณครั
บโอั้ย
บ <laughs>
ใจแม่ละลายเด้
นะ
อนะลูกเนาะ โอ้ฝนตกฝนตก
อืมฝนตกเกี่ยวข้าวบ่ได้แล้วเขาสุกเต็มหน้าอยู่
โดยข้าวกระซุกเต็มหน้าอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้เกี่ยวข้าวฝนตกมื้อใดก็ได้
อืม อืม อร่อย
สิเกี่ยวบัดนี้ได้ฮื้อเนาะได้ตากฝน
อืม อ่า
ได้เชอะ
อืม
อ้างดีแต่ว่าแมงนิ้วบ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นก็ได้
เลย <laughs> เอาคอยไต่ออกไปเดี๋ยวพี่น้องเนาะสิออกไปหาซื้อ
บุญบุญซอย เลย อันซ้ำเนาะ
ในอยู่ในกินให้น้องวินเนอร์เฮ็ดงานมันเกิดน้องวินเนอร์เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกซ้ำสิมีคนมาหาวินเนอร์บ่
ฝนตกซ้ำติ แบบเอ้ยนิ้วแล้วนี่เนาะจังหน่อยนี่กะเก้อคือเอ้ยนิ้วแล้วนี่
อืม อืม
ตอนเอ้ยนิ้วก็ฝนตกป่าลุงเลยเนาะมันเกิดเอื้อยตอนนั้นก็ได้หมู่ก็บ่มาแล้วกะ
อืม
ได้แต่ป้ากับลุงตอนนั้นก็เนาะ
อืม
ป้ากับลุงมาเมื่อตอนนั้นก็นี่ก็สิคือกันจักวินนี่
อืม อ่ะ
ฝนตกซ้ำ
อืม ไปจ้าโอเคพี่น้องไอ้นะบุญก็จะได้ขออนุญาตขับรถขับล่างพาลูกพาเต่าพาครอบครัวออกไปข้างนอกก่อน
เล ย สบายดีป่ะลุงบัด
ไปหา
สบายดีโอ้ย หัวปวดรถจะเนาะสบายดีเด้อป้าลุงจ้ะ
โอ้ยไปโอเคพี่น้องเอ้ยทางอาวุธกะจะได้ขออนุญาตขับรถขับล่างก่อนบาทนี้พี่น้องเนาะ
เอ้ย
กะขอบคุญขอบคุณขอบคุณขอบใจเด้อทางแม่ทวันรัตน์เนาะที่ให้ทางมาบุญเป็นสะพานบุญให้เรื่องเครื่องแม่น้องวิ
เลย
แล้วก็ขอบคุญคุณขอบคุณขอบใจที่ฝากเงินมา หนึ่งพัน บาท Happy Birthday น้องวินเนอร์พี่น้องเอาไปซื้อเค้กซื้อ
เออขอบใจแม่หลายๆเด้
โอ้ในอยู่ในกินทัวตำแหละครับดีลูกเด้อ
อ นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ซื้อในอยู่ในกินมาให้ พี่น้องคนมานี่แหละพี่น้องเนาะผูกคอต่อแขนน้องวินเนอร์เพิ่นนี่แหละ
เลย
อ่าก็จะบ่ได้เฮ็ดใหญ่หลวงดอกพี่น้องเนาะเฮ็ดพออยู่พอกินนะพี่น้ำน้องนี่แหละ
บ่ มีแต่เอื้อน้องเฮาเองปะลุงไงเนาะ
เฮ้ยน้องเองพี่น้องเนาะแม่ตู้พ่อตู้นี่แหละพี่น้องเนาะอาจจะได้ขอบคุณขอบคุณขอบใจว่าทุกคนทุกคนเด้อที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจกับบ่าวบุญสาละวันตลอดมาแล้วก็เป็นกำลังใจกับครอบครัว
โดย โดย
พี่น้องแต่อบอุ่นของเฮาตลอดมาเด้อพี่น้องเด้อ
ใจเด้อนาวินเนี่ย
อ่ะไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายสบายดีสบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนีเด้อบ๊ายบาย
เลยสบายด